นี่นะครับ พอเราร่อนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อครั้งนะครับนี่ โอเคครับผม หลังจากที่เรางมมาได้สักพักนะครับ จากที่เราร่อนมาได้สักพักนะครับ นี่ครับผม นี่ก็คือผลงานที่เราได้นะครับ ตัวอ้วนๆเลยนะครับ นี่ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ มีแม่พันธุ์ด้วยนะ เนี่ยตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ เป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ แต่บางตัวก็รุ่นๆนะครับนี่ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ นี่ในตัวเท่าเหรียญ 5นะ อยู่ในกล้องตัวมันเล็กนะครับ แต่ว่าของจริงตัวมันใหญ่นะครับ เท่าเหรียญ 5เลยนะ นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเทใส่กระสอบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ร่อนไปฝั่งโน้นเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาร่อนกันเลยครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเทใส่กระสอบไว้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาร่อนกันต่อเลยครับ นี่ตอนที่เราร่อนได้ประมาณนี้นะครับ ต่อหนึ่งครั้งเนาะ โอเคครับผม อันนี้ก็ผลงานหลังจากที่เราไปร่อนหอยเสร็จแล้วเนาะ หลังจากที่เราร่อนหอยมาเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือผลงานของเรานะครับ วันนี้นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับผม นี่ครับ ตัวอ้วนๆเลยนะครับ นี่ครับ สภาพหมายของเราเนาะ สำหรับทริปนี้ก็ค่อนข้างที่จะ พอได้ตัวได้ผลงานอยู่นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับเนาะ สองกะละมังนี้ก็ประมาณ 40 กิโลนะครับ 40 กิโลนะครับ แล้วก็มีอยู่ในกระสอบรอบแรกที่เราเทไปไว้แล้วเนาะ รวมๆทั้งหมดก็ประมาณ 50-60 โลนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับผม ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวเราจะมาร่อนกันใหม่นะครับ ว่าเราจะได้เยอะไหมนะครับ โปรดติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม